ประพันธ์เรื่องน้ำใจมีให้แก่กัน อ่านพร้อมกันค่ะ
เวลาเช้าวันหนึ่งเพลาล้อหลุด รถต้องหยุดซ่อมแซมเร่งแก้ไข หนุ่มขะแมร์เข้ามาช่วยอย่างเร็วไว ซาบซึ้งใจให้ซ่อมเงินแสนยินดี ทุกวันนี้วันนี้ยายหนุ่มเป็นทุกข์หมดสนุกแหวนหล่นลงคงแถมนี่ ทราบแล้วช่วยกันหาอย่าช้าที บทกลอนนี้มีคำพ้องลองค้นดู
สังเกตวรรคสุดท้ายเขาบอกว่าบทกลอนนี้มีคำพ้องลองค้นดูอ่าแสดงว่าวันนี้เราจะเรียนเรื่องคำพ้องอ่าในบทกลอนสังเกตดูมันมีอะไรแปลกๆไหม อ่าดูสังเกตมันมีอักษรที่มีสี แล้วตัวอักษรตัวคำที่มันเป็นสีที่ต่างจากเพื่อนมันเป็นยังไง มันมีลักษณะยังไง มีข้อแตกต่างกันยังไงคะ เขียนเหมือนกัน อย่างเช่นคำว่าเพลากับเพลา มันเขียนเหมือนกันคำว่าแถมกับคำแม่นะคะ มันเขียนเหมือนกันอาสังเกตดูคำที่มันเขียนเหมือนกันเนี่ยเขาเรียกว่าคำพ้องรูปนะคะ ส่วนตัวอักษรที่เป็นสีชมพูคำว่าซ่อมซ่อมซากกับซากทุกกับทุกเขียนเหมือนกันไหมคะ เขียนเหมือนกันไหม ไม่เหมือนกันนะคะ แต่อะไรที่เหมือนกัน
อ่าน
อ่าเราออกเสียงมันเหมือนกันใช่ไหมคะอ่าคำเหล่านี้เขาเรียกว่าคำพ้องเสียงนะคะ ทีนี้เรามาดู ความหมายของคำพ้องคำพ้องหมายถึงคำที่เขาเขียนเหมือนกัน หรืออ่านออกเสียงเหมือนกันนะคะ แบ่งออกเป็นสามชนิดด้วยกันคือหนึ่งคำพ้องรูปสองคำพ้องเสียง และสามคำพ้องคำหรือว่าพ้องความหมายนะคะ สำหรับวันนี้มาดูคำพ้องรูปนะคะคำพ้องรูปจะมีลักษณะดังนี้ก็คือหนึ่ง
เขียนเหมือน
เขียนเหมือนกันสอง
อ่าน
อ่านต่างกันสาม
ความหมายต่างกัน
ความหมายต่างกัน มีเขียนเหมือนกัน อ่านต่างกัน ความหมายต่างกันนะคะ มาดูตัวอย่างอ่าตัวอย่างคำแรกคำว่ากรอด หรืออ่านอีกอย่างก็คือกระรอด ความหมายของคำว่ากรอดก็คือ
ผอม
ผอมเพรียวลง ความหมายของกระรอดก็คือเป็นชื่อนกชนิดหนึ่งนะคะ ต่อมาคำต่อมาคำว่า แขมกับขะแมมันเขียนเหมือนกันนะคะอ่าแขมหมายถึงชื่อไม้ล้มลุกชนิดหนึ่งขะแมก็คือ
คนเขม ร
นะคะอ่ะทีนี้มาดูอีกคำคำว่าขมเหมากับเขมาขมเหมาหมายถึง
โกรธ
ขมเหมาเขมาก็คือ
ความเป็นสุขสบาย
ความเป็นสุขความสบายใจนะคะต่อมาครุกับครุครุหมายถึงภาชนะที่สารใช้ตักน้ำได้นะคะ ส่วนครุครุก็คือ
หนัก
คือหนักหมายถึงครูนะคะอ่ะทีนี้มาดูคำต่อมาคำว่าคำว่าตนุกับตนุตนุหมายถึง ตัวฉันตัวข้าพเจ้านะคะ ส่วนตนุก็คือเป็นชื่อสัตว์เต่าทะเลชนิดหนึ่งนะคะอ่ะคำต่อมาคำว่า
เทวะ
เทวะกับทเว เทวะหมายถึง
เทวดา
ส่วนทเวหมายถึง
สอง
นะคะอ่ะคำต่อมาคำว่าปานกับคำว่าปานะปานหมายถึง
รอยสีแดงหรือดำที่เกิดตามร่างกาย
อ่ะรอยสีแดงหรือสีดำที่มันเกิดตามร่างกายของเราเขาเรียกว่าปาน ส่วนปานะก็คือ
เครื่อง
เครื่องดื่ม
สำหรับดื่ม
ต่อมาสะกับสระนะคะสะหมายถึงแอ่งน้ำขนาดใหญ่ ส่วนสะอ่าสระก็คือ
ตัวอักษรใช้
ตัวเสียงสระหรือตัวอักษรที่เราใช้เขียนแทนเสียงสระนั่นเองนะคะอ่ะประกับประประก็คือเงินส่วนคำว่าประหลักหมายถึงอ่าหักหรือพังนะคะต่อมาคำว่า
สมา
สมาธิกับ
สมา
สมาอ่ะสมาธิหมายถึง
การสำ
การสำรวมใจให้มั่น ส่วนสมาสมา
ท่านั่งขัดสมา
อ่าสมาธิก็คือเป็นท่านั่งขัดสมาธินั่นเองนะคะต่อมาคำว่าวนกับวนะวนหมายถึงวนไปโดยรอบนะคะ เป็นการวนอ่าส่วนวนะก็คือป่าไม้นะคะทีนี้มาดูคำนี้คำว่าคำว่าแหนกับคำว่าแหนแหนก็คือเป็นความห่วงหานะคะ การรักษาการเฝ้าระวัง ส่วนคำว่าแหนก็คือพืชน้ำชนิดหนึ่งที่มันขึ้นอยู่ตามอ่าตามสระตามแอ่งน้ำนะคะอ่ะทีนี้มาดูปัดคำให้เราอ่านออกเสียงพร้อมกันค่ะอ่ะใจดีออกมาถือให้เพื่อนอ่ะพาเพื่อนอ่านอ่านอ่านพาเพื่อนอ่านค่ะหันไปหาเพื่อนเลยอืมเอาอ่าน
ที่
เราอ่านเราอ่าน
พลีพลีพลีอ่านว่าพลีอ่านว่าพลีความหมาย
อ่านต่อไป
พีพีอ่านว่าพีอ่านว่าพี
อ่านดัง
เสมาเสมาอ่านว่าเสมาอ่านว่าเสมา
ๆ
สะเมาสะเมาอ่านว่าสะเมาอ่านว่าสะเมา เพลา เพลา อ่านว่าเพลา อ่านว่าเพลา เพลา เพลา อ่านว่าเพลา อ่านว่าเพลา กรี
กรี
อ่านว่ากรี
อ่านว่ากรี
กะรี
กะรี
อ่านว่ากะรี
อ่านว่ากะรี
ปักเป้า
ปักเป้า
อ่านว่าปักเป้า
อ่านว่าปักเป้า
ปักกะเป้า
ปักกะเป้า
อ่านว่าปักกะเป้า
อ่านว่าปักกะเป้า
สะเหลา
สะเหลา
อ่านว่าสะเหลา
อ่านว่าสะเหลา
เสลา
เสลา
อ่านว่าเสลา
อ่านว่าเสลา
อ่ะปรบมือหนึ่งครั้งหนึ่งครั้งสอง
เย่
สอง
เย่
อ่ะทีนี้อ่านอีกรอบหนึ่งพร้อมกันหนึ่งสองสาม
พาลีอ่านว่าพาลี ทีอ่านว่าที เสมาอ่านว่าเสมาสะเหมาอ่านว่าสะเหมา เพลาอ่านว่าเพลา เภาอ่านว่าเภากรีอ่านว่ากรีกะรีอ่านว่ากะรีปักเป้าอ่านว่าปักเป้าปักกะเป้าอ่านว่าปักกะเป้าสะเหลาอ่านว่าสะเหลาเสลาอ่านว่าเสลา
อ่ะดังนั้นนักเรียนสังเกตดูคำที่ครูให้อ่านอ่ะมันมีลักษณะก็คือเขียนเหมือนกัน แต่อ่านต่างกันความหมายก็ต่างกันนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าคำพ้องอะไรคำพ้องรูปนะคะอ่ะครูมีใบงานให้เราทำ ในใบงานคุณครูให้เราเขียนคำอ่านให้ถูกต้อง แล้วก็ระบายสีนะคะให้เวลาทำห้านาทีลงมือทำให้เวลาทำห้านาที เวลาเขียนคำอ่านตอนแรกเราเขียนคำว่าอ่านว่า เอามาส่งเลยนะคุณครูมีใบงานให้ทำอีก รวบรวมมาค่ะรวบรวมเป็นกลุ่มมาส่งคุณครูมีใบงานให้ทำอีกหนึ่ง เก็บรวบรวมเป็นกลุ่มมาส่ง อันทีนี้นักเรียนดูใบงานที่สอง นักเรียนเห็นภาพ ภาพ ใบงานที่สองใบเนี้ยให้ทำเป็นกลุ่ม อันนี้คือให้ทำเป็นกลุ่มนะคะ ให้เรา ให้เราเขียนเรื่องจากภาพนะคะ เห็นไหมภาพ ภาพอันนี้คือภาพอะไรคะ ภาพอะไร ภาพ คุณครูกับนักเรียนที่อยู่ในห้องเรียนใช่ไหมคะให้เราเขียนเรื่องตามจินตนาการ แต่ว่าให้ใช้คำพ้องรูปเข้าไปด้วยนะคะ ให้เราเลือกคำพ้องรูปเอามาใส่ให้มันสอดคล้องกับภาพ ใช้ให้มันสอดคล้องกับภาพนะ แต่งเป็นเรื่องราวตามจินตนาการดูภาพแล้วแต่งเลยค่ะเอาลงมือทำทำช่วยกัน อันนี้ทำเป็นกลุ่มลุกขึ้นทำช่วยกันค่ะ ให้เราเขียนให้เราเขียนคำพ้องรูปลงไปใส่ในเนื้อเรื่องที่เราแต่งด้วยนะคะ แต่งเป็นเรื่องราวช่วยกัน
ฉันชื่อสม ฉันชื่อกับฉันชื่อฉันชื่อปักเป้า ฉันชื่อปักเป้า เขมาฉันก็เขมา วันหนึ่งฉันไปโรงเรียนแล้วครู
เอาฟังนะจะถาม
ครูให้คัดลายมือพอคัดลายมือเสร็จ เวลาพรุ่งนี้ครูเลยให้ฉันไปคัดลายมือ ครูเลยบอกให้ฉันมา ฉันชื่อปักเป้า ปักฉันชื่อปักกระเป้า และบ้านเราอยู่บนเสลา และบ้านฉันเลี้ยงกะลี เวลาพรุ่งนี้ตอนอยู่โรงเรียนครูบอกว่าฉันคัดลายมือได้ที่หนึ่งและฉันเขมามากและเพื่อนชื่นชมเรา และฉันก็มีความสุขมาก
อ่าเพื่อนเพื่อนอ่ากลุ่มที่สองเนี่ยมีคำว่าอะไรบ้าง
รู้
ครุหรือคารุ อันนี้อ่านถูกหรือผิดเพื่อนอ่านครุก็คือภาชนะสารใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราจะใช้ คำว่าครู ควรเป็นอ่านว่ายังไงคะคารุนะคะคารุนะคะ อันนี้เราอ่านผิดนะเป้าเป้าได้อ่ะดูมีกี่คำ สองอ่าเขียนถูกแต่ว่าอ่านไม่ถูก เหลาใช่ไหมคะกลีใช่ไหมคะหรือกลี เขมา หนึ่งสองสามสี่ห้าได้ห้าคำกลุ่มนี้ปรบมือให้เพื่อนต่อมากลุ่มที่หนึ่ง อ่ามีอะไรอีกคะกรี
ปักเป้า
หก อ่ะ อ่ะกลุ่มนี้ได้หกคำปรบมือให้เพื่อนค่ะ อ่ะมากลุ่มสุดท้าย อ่ะลูกหันไปหาอ่านเรื่อง
แนะนำเพื่อนใหม่ วันหนึ่งครูพาเพื่อนใหม่มาแนะนำตัวที่หน้าห้องชื่อพักเป้า โรงเรียน อนุที่อยู่ที่ศรีลา แล้วปักเป้า มีปาก เดินไปเพื่อนเป็น คน แม่แล้วก็ได้เพื่อนใหม่ ได้มาหนึ่งคน เพื่อนเป็นคน
อ่ะมาดูกลุ่มที่สี่อย่าเพิ่งเข้าไปอ่ะดูมีคำว่าอะไรคะคำว่า อ่ะคำรู้คำว่าปักเป้าคำว่าปักกระเป้าใช่ไหมคำว่าประหลัดเหรอคำว่าคาเมคำว่าอะไรอีก หมดแล้ว สเหลา ตะลุ หนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ดอ่ะกลุ่มนี้ได้เจ็ดแสดงว่ากลุ่มที่ สี่ได้เยอะกว่าปรบมือให้กลุ่มที่สี่ อ่ะไปได้ค่ะ อ่ะสำหรับวันนี้เราเรียนเรื่องอะไรคำพ้องรูปนะคะคำพ้องรูปจะ เขียนเหมือนกันอ่านต่างกันความหมายต่างกันนะคะ